สวัสดีครับ มาถึงคราวของ ซิก พี สามสองศูนย์ ด้ามเดิมนะครับ พี่ๆขอให้แสดงการติดกันลื่นนะครับ เป็นกันลื่นรุ่นใหม่นะครับ ของทาง ซิก พี สามสองศูนย์ นะครับ ของปีนี้นะครับ ยี่ห้อของเราเองนะครับ NEORNEE Tactical Grips นะครับ ด้านหน้าซองก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับ ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ มี ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับ เผื่อท่านใดยังมองไม่เห็นนะครับ สงสัยติดต่อ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า เก้า ครับ หรือเข้าไปที่ Facebook นะครับ เทปกันลื่น NEORNEE Tactical Grips นะครับ คิว อาร์ Code ยิงได้นะครับ ทั้ง ไลน์ และ ไลน์ แอด นะครับ ตอบรวดเร็วครับ ด้านเรา ลักษณะแพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก่อนอื่นก็ได้ขอให้เคลียร์ปืนก่อนนะครับ ปลดแมกกาซีนทิ้งครับ เช็คดูไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ หันไปในทิศทางปลอดภัยยิงทิ้งครับ แขวนสไลด์ครับ ปลดสไลด์ครับ ถอดออกวางไว้ก่อนนะ แล้วก็เหลือแค่นี้นะครับ ถัดจากนั้นให้หาสำลีแม่บ้านครับ แล้วก็น้ำยาล้างเล็บครับ ถ้าพูดให้ถูกต้องก็คือต้องเป็นน้ำยาล้างสีเล็บนะครับ แบบนี้นะครับ ซื้อได้ตามตลาดนัดนะครับ ทำความสะอาดด้ามกันก่อนนะครับถัดจากนั้นให้ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับ เช็ดนะครับ ทำความสะอาดนะครับ เอาฝุ่นผงขนออกให้หมดนะครับ แล้วก็รีเช็คดูนะครับว่างานที่เราทำความสะอาดไปสะอาดดีเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ เสร็จเรียบร้อยมือคนที่จะติดตั้งนะครับ แนะนำให้ไปล้างซันไลต์ก่อนนะครับ ล้างซันไลต์กลับมาเรียบร้อยแล้วครับ มือสะอาดนะครับ ไม่มีคราบมันนะครับ แกะผลิตภัณฑ์ของเราออกมานะครับด้านในของผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแบบเจาะช่องโชว์โลโก้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นผิวยางนะครับ rubberized นะครับ คิดไม่ออกคิดถึงแฮนด์มอเตอร์ไซค์ครับ สองชิ้นนี้พี่ๆชอบถามกันมานะครับ แถมให้นะครับ ทางร้านเราแถมให้ เผื่อจะเอาไปติดบนตัวสไลด์นะครับ หรือติดด้านหน้าบริเวณ thumb rest นะครับ ใช้กรรไกรหรือใช้คัตเตอร์ตัดได้นะครับ ดี ไอ วาย เองได้ครับ อันนี้แถมให้ ผลิตภัณฑ์เป็นกันลื่นรุ่นใหม่นะครับ die cut มาพอดีพอดีนะครับ จากนั้นนะครับให้แกะกันลื่นออกมาก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แกะนะครับ ลักษณะกันลื่นจะเป็นเหมือนคล้ายๆสติ๊กเกอร์นะครับ นี่แกะออกมาแล้วนะ ไม่ได้ใช้ชิ้นสีขาวนะ ใช้ชิ้นสีดำนะ จากนั้นทำการจัดวางครับ ของผมเนี่ยชอบโชว์โลโก้ ผมก็จะจัดวางตรงโลโก้ไว้ก่อนนะครับขยับได้ครับ ถ้ายังไม่ตรง ผลิตภัณฑ์ทำมาให้พอดีพอดีนะครับ สังเกตดูว่าโค้งอ้อมมาด้านหลังนะครับ มีเว้น ช่องหรือรูด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวาก็ ติดเข้าไปนะครับ รีดแบบนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้ด้านหน้านะครับ พอมาถึงตรงนี้ด้านหน้านะครับ ให้หันด้านนี้ออกแล้วก็ อ้าด้านนี้ออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะรีด จากขวามาซ้ายนะครับ รีดทับเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ถึงจะเอาด้านซ้ายนี้ปิดทับลงไปนะครับ ปิดทับลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นเก็บงานครับ เก็บงานนะครับ ด้านหลังด้านบนด้านข้างนะครับ รีดครับ ตอนนี้ก็รีดอย่างเดียวครับ ตรงไหนมันไม่ตรงก็จัดวางให้มันตรงนะครับ แล้วก็บีบบีบครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับกันลื่นครับ เป็นผิวยาง rubberized นะครับ หนึบๆคิดไม่ออกคิดถึงแฮนด์มอเตอร์ไซค์ครับ งานเนียนๆครับ จากนี้ให้ทุกท่านนำไปเป่าไดเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเป่าไดก่อนนะครับ หลังจากที่เป่าไดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูความเรียบร้อยของเนื้องานกันนะครับ สังเกตดูว่าเนื้อของผลิตภัณฑ์เนี่ยจะแนบไปกับตัวปืนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เป่าไดร้อนนิดนึงนะครับ เป็นการ set up งานนะครับ จับหนึบครับกระชับดีครับ เป็นผิวยาง rubberized นะครับ หนึบๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบ พอประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วลองจับถือดูนะครับ โอ้โห หนึบขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดครับ ตามที่พี่ๆขอกันมาครับ กันลื่นของ ซิก พี สามสองศูนย์ ด้ามเดิมนะครับ โดย NEORNEE Tactical Grips นะครับ แอดไลน์ได้ครับ โทรหาได้ครับ แอดไลน์และ ไลน์ แอดได้ครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ